วันนี้ขอชวนทุกคนเข้าวัดเก่าเคล้าบรรยากาศล้านนา มาทำบุญแขวนโคมบูชาหลวงพ่อใหญ่ที่มีอายุกว่า 400 ปี ที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีค่ะ ใครที่เดินทางไปยังวัดปราสาทในช่วงนี้ จะพบกับการประดับตกแต่งด้วยร่มหลากสีสันนับร้อยคัน ที่แขวนเรียงรายอยู่บริเวณทางเข้าหน้าลานอุโบสถ โดยจะมีจุดทำบุญแขวนโคมอยู่ชุดละ 100 บาท เราสามารถเลือกสีทำบุญตามวันเกิดได้เลยค่ะ หลังจากทำบุญแขวนโคมบูชาหลวงพ่อใหญ่แล้ว เราเข้าไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อใหญ่ที่ด้านในอุโบสถกันค่ะ นอกจากนี้ภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นภาพทศชาติชาดก ซึ่งปัจจุบันเริ่มเลือนหายไปตามกาลเวลา สำหรับวัดปราสาทตั้งอยู่ที่ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ